แม้กระทั่งกินข้าว ก็คือจะต้องวิ่งแลกข้าวทหารพรานนี่เป็นประเพณี วิ่งแลกข้าว
สามมื้อเลยใช่ไหมครับวิ่งแลกข้าว
สามมื้อครับ ไม่มีมื้อไหนแบบกินสบาย แล้วกินแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะอิ่มแป้ ไม่มีครับ ช่วงเป็นนักเรียนนี่ไม่มี
ในช่วงหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับ
หนึ่งเดือนนี่ครับ
เข้าแถวไปกินข้าวที่โต๊ะอาหาร ที่โรงเลี้ยง เราก็จะตัวก็เปียกใช่ไหมฮะเขาก็ยืนก็แกล้งเหมือนกับทหารใหม่อ่ะเคาะจานเคาะถ้วยอะไรก็ให้เก็บช้อนใช่ไหมครับเก็บช้อนแล้วก็ตัวเราก็เปียกหมดก็น้ำก็ไหลลงไปเอามือถูพื้นก็เอามือถูพื้นให้หมดเลย แล้วก็โชว์มือขึ้นมามือก็จะดำเพราะน้ำมันไหลไปขี้เคนขี้โคลนเราก็ไหลไป ก็ ก็ป้อนกันระหว่างบัดดี้แล้วลองวาดภาพแล้วบางคนก็แกงฟักทองกับไอ้ข้าวนี่จะรวมกันอยู่แล้วแล้วก็เอาบัดดี้ป้อนกัน บางคนก็กินไม่ได้อึกอักอึกอักถ้าบัดดี้คนใดคนหนึ่งอ้วกออกมาเนี่ยต้องช่วยกันกินก็บอกอย่าอ้วกนะอย่าอ้วกนะ เราก็ต่างคนต่างขู่กันไม่รู้ว่าใครขู่ใครว่าห้ามอ้วกอ้วกก็ต้องกินบัดดี้ผม ไม่ได้ต้องอ้วกผมบอกถ้าจะอ้วกแกะเสื้อให้อ้วกใส่เสื้อ อ้วกไปเลยอ้วกใส่เสื้อก็ทีนี้ก่อนที่จะมากินข้าวมันต้องไปโดนในหนามกระสุนที่ก็แทงตัวเป็นแผลเต็มหมดแล้วอ่ะมันก็แสบดิ้น ทั้งตัวเลยครับสารพัด
แผลเรา
โดนแผลโดนอะไร
มันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องโดนเหมือนกันแต่มาอยู่ค่ายปักเนี่ยส่วนมากจะเป็นรุ่นน้องด้วยซ้ำไป รุ่นน้อง
ก็คือรุ่นน้องฝึกเรา
ใช่ครับมันเอาแบบหนักเลยที่นี่มันบอกก่อนที่นี่ไม่มีพี่มีน้อง มีแต่ครูกับนักเรียน <laughs> โอ้โหเล่นผมตั้งแต่หน้าค่ายเลยเข้าไปหน้าค่ายเลย ก็ไม่เป็นไรก็โอเคเพราะเรื่องธรรมดา
เขาให้ทำอะไรครับ
แรกๆก็เข้าไปก็ยังไงก็แบกเป้แบกถุงทะเลวิ่งคานอยู่นั่นแล้วเข้าไป จนไปถึงที่พัก จนไปถึงที่พักพอที่พักเสร็จรับเสื้อรับผ้าอะไรต่างๆพอเข้ามาสวมแล้วก็เริ่มเลยถ้าได้เคลื่อนไหวได้มารวมแถวทั้งเป่าลูกหวีดปี๊ดรวมแถวก็ทั้งหมอบทั้งคานเข้ามาแล้วก็มีวันรับก็กางเกงในตัวเดียวล่ะกิ้งคานอยู่ตามนั้นน่ะโดนไอ้หญ้าไอ้ที่เป็นหัวหนามแข็งๆที่จับแล้วเจ็บแสบๆนั่นก็โดนแล้วไอ้ฝึกเคลื่อนที่นั่น ความมุ่งหมายของการฝึกท่านี้ก็คือเพื่อให้ท่านศอกแตกเขาก็ว่าประมาณแล้วก็หัวเราะกันเนี่ยนี่ก็จับขาข้างหลังยกเอาศอกตั้งแล้วก็ยกดึงถอยหลัง แต่อยู่ส่วนการฝึกนั่นจะมีถนนไอ้ยางอยู่ตัวหนึ่งนั่นโดนแบบหนักเหมือนกันครับก็เรื่องธรรมดาก็ให้เขาไปประมาณนั้น